สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องป้าคำใสลานปู่ปาริจิตอร่อยไหมคะ โอ้
อร่อยไหมลูก
ยอยากกินด้วยเด้
ไม่ได้หรอก
ไม่ได้เหรอ มันไม่เผ็ดเนาะ ผู้ใหญ่กินไม่ได้ ผู้ใหญ่ต้องกินเผ็ดเผ็ด
อืม
ใช่ไหม
แซ่บมากเลยน้ำก๋วยเตี๋ยว ไม่ต้องปรุงเพิ่ม นอกจากน้ำ
เอาของใครนี่
ของปุ๊ค่ะ
ของปุ๊
ค่ะ ถ้วยล้นๆ พิเศษโคตรพิเศษ พิเศษ พิเศษ <laughs>
อ่าทำให้พ่อฟื้นดูพิเศษพิเศษเอากินซะก่อนค่อยทำ
ค่ะ ไม่ไปเอา เอาเลยไหมคะ จะเอาเส้นอะไรคะ
อ่ะพ่อฟื้นจะเอาเช่นนี้แหละ
เส้นอะไรคะ เส้นเล็กเหรอ
เช่นเล็ก ทำพิเศษพิเศษยังไงพ่อกิน
เออ
กินข้าวเย็นพอดี
อืม
จะมีงานลำไหมนี่
อืม
ชิมก่อนได้ไหมนี่ ชิมก่อนหนึ่ง
ตีนไก่ตีนไก่
หนึ่งเท้า
ชิมชิมก่อน
อืมอร่อยมากเลย
<laughs>
อร่อยมาก
มินใช้ส้อมลูกใช้ส้อมต่อลูก
อืม โอ้มาลูกคนนะ
โอ้
อืม
อืม
พ่อฟื้น
ล้างมือแล้วยังคะ ล้างมือก่อนทานข้าวยังลูก
ปุ๊กกี้จะทำพิเศษให้เหมือนปุ๊
ล้างแล้วนะ
อืม
ล้างมือแล้วใช่ไหมคะ โอ้น่ารักมาก ล้างมือก่อนกินข้าว
โหตำตีนแซ่บมาก
เนาะ
ค่ะ
แต่อันเดียวก็พอแล้วแม่ กินน้ำเยอะ ปุ๊กกี้ทำให้พ่อฟื้นนะคะ
ไม่ให้หรอก
อืมไม่ให้หรอกมันบอก
ไม่ให้อะไรเนาะ
ปุ๊กกี้ลงมือแล้วนะคะ
กินให้หมดนะลูก
อืม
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 เรายังไม่ให้
ทำให้พ่อฟื้นน่ะน่ะ ทำพิเศษด้วย
สองหนู
เออของหนูแหละโอ้อยากกินเนน่าอร่อยแท้ ชิมสักหน่อยก็ไม่ได้บอก ชิมสักหน่อยไม่ได้เหรอ ให้ชิมไหม อือหือ อืมอร่อยมากเลย อือหืออือหือ กินเร็วๆเดี๋ยวพ่อฟื้นจะมาขอกินด้วยมันน่าอร่อยแท้ ของแอดมินน้อยนี่ นั่นพ่อฟื้นว่าอยากเด้ว่ะ ชิมจักหน่อยก็ไม่ได้บ่ลูกอุ้ยยัดเข้าไปเลย ไม่ได้
เอามาจะช่วยกิน อ้าวกินไม่หมดแน่นอน
<laughs>
มันกินไม่หมดเดี๋ยวมันก็เรียกนะ อ่ะเป็นว่า
อืม
โอ้ จำบักรุ่นใหม่บ่
อันนี้พิเศษ ของปุ๊ <laughs> มาเด้อมาเด้อของใคร นี่
มื้อแลงข้อยบ่ได้กินดอก
กะละมังเพิ่นว่ากะละมังได้ปุ๊
กะละมัง
อืม
เว้าบาปข้อย มันอันนี้ซื่อซื่อ
อันนี้ของหนูของหนูไม่มีใส่พริก
เออเด้อ
อืม
โครง
ของหนูไม่ใช่พริก
ของแอดมินไม่ใส่พริก แล้วของปุ๊ใส่พริกไหม
ปุ๊ใส่ไหมล่ะ
นี่โครงไก่
อือ
กับกระดูกไก่
กับมีผักด้วยนะของพี่ปุ๊นะมีผัก
นี่
พอฟื้นเสร็จแล้ว
มาค่ะค่ะ
เอาไหม
เดี๋ยวค่อยออกก่อน
เติมผักแล้วเด้อ
เออปรุงเอาเลย มาเด้อเดี๋ยวมันจะขึ้นเหมือน <laughs> มันมันจะขึ้นเหมือนของอ่า
อันนี้
ค่ะใช่ค่ะอันนี้ของย่าชิ
ปุ๊ได้ อืม
ไอ้น้องหนู สุดแล้ว มาค่ะลุยทีนี้
อืม
ทีนี้ทีนี้
ห้วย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 
อร่อย อร่อยเลยมินต้องกินให้หมดนะลูก
เจ้าระวัง
ใกล้จะหมดแล้วใกล้จะหมดแล้ว
เก่งมากเลย
เดี๋ยวแอดมินกินให้หมด โอ้โห เก่งมากเลยค่ะ
กินเข้าไป
โอ้โห
กินเข้าไปโอ้โห
แสดงว่าหิว
สุด
หิว
หิวใช่ไหม
ยอดเลย อู้คำเริ่มเทิ่มเลย
อืม
แสดงว่าเด็กหิว
เอาเดี๋ยวพ่อฟื้นมาแข่งเลย
อืม
หนังเยอะนะ
อืม
นี่ของพ่อฟื้นอยู่ตรงนี้
อืม เรื่องเลย
มามา มากินแข่งกันเร็ว
อืดเลย
หยุดแล้ว
อืม
อืด
เส้นเล็กอะอืดเส้นหมี่ไม่อืด
แข่งกันใครจะหมดก่อน
ต้องกินแบบนี้ค่ะก๋วยเตี๋ยว
หนู จริงหรือเปล่าเนาะพ่อฟื้นกินเร็วได้
อันนี้
ตักกินท่านี่ได้บ่
อืม
เรื่อง
ไอเรื่องก็หิว
อย่า
แซ่บมากเลย
เรื่องก็
เป็นก๋วยเตี๋ยว งั้นไปกับป้าสองคนเรื่องงานผ้า
เอาคนมาเจอคุย
เรื่องงานผ้ากับป้าสองคน ป้าตกใจกันกินก๋วยเตี๋ยวของคุณพี่ พี่คำเดียวหมด
คลิปคำเนียวบท สุดยอดเนาะ
โอ้โหแอดมินโอ้โหหิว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 ครับพี่น้อง
<coughs>
เนาะบ่เจ้าคีบคำเดียวหมดล่ะหน่อย
หิว เดี๋ยวเราจะมารอลุ้นกันนะคะว่าแอดมินจะกิน
อ่า
เส้นมาม่าหมดชามนี้หรือเปล่านะคะแข่งกินสามคนนะระหว่าง แอดมินน้อย
อ้าวพ่อฟื้นก็จะกินเอาใครจะหมดก่อนกันน่ะ
ปี้ แล้วก็ปุ๊ระเบิดปุ๊นะคะเอฟ
อ่าปู
ซี
ปูด้วย
แข่งกันกินฮะ
แข่งกันกินโอ้ย
ใครจะหมดชามก่อนใครจะหมดชามก่อน
โอ้หนู้เพิ่นว่าโอ้โหยกมือแพ่แว่
โอ หนูกินแล้ว ยังยังยังไม่หมดลูกยังไม่หมด โอ้ปุ๊ปุ๊ก็ยังเต็มชามอยู่ฮะ คุณตุ๊กกี้น่าจะไปครึ่งชามแล้วครับพี่น้อง
จะหมดแล้ว
จะหมดแล้ว
อืม
อืม
อืม อืม
เจ้าเอาไปนั่นเลยเขาแล้วบอก ของลุงวางน่ะ
อืม
อือ อดีตมา มาว่าเอาก็ได้
โอ้โหเครื่องร้อนนะ เอฟ ซี ต้องพักเครื่องก่อน
อือหือ
ปึ๊บเออ
ยังไม่ล้างมือก่อน
หืม
บ้านนี้ยังไม่ล้างมือ
อยากไปล้างมือ
อ้าว ไป
กินหรือยังคะตำตีนมาค่ะ
อื มลูกฟื้นจะหมดก่อนแล้วรีบรีบรีบ
เออหาอะไรคะพ่อ หาอะไรคะ
ได้แล้ว
อืม
นู่นช้อนตะเกียบอยู่นู่น
ร้อนตะเกียบอืม
โอ้แต่สี่โมงเย็นแล้วเวลาเดินเร็วมาก
อืม
โอ้กินข้าวอันนี้สี่โมงแลง
อืมสี่โมงแรงแล้ว
เมื่อคืนเมื่อคืนนี่ก็บ่ได้กินแต่ข้าว
เมื่อคืนก็ไม่กินเหมือนกันเมื่อคืนจดน้ำก๋วยเตี๋ยวเล่น
เอ๊ะเรามาหนต้นไม้อยู่
อืมรีบรีบรีบพ่อฟื้นจะหมดถ้วยแล้ว
ๆ
เอาพี่ก็จะหมดแล้วนี่แข่งได้ไหมนี่
ไว้
พี่ปุ๊เหลือเต็มเลย พี่ปุ๊แข่งไม่ได้หรอก
อันนั้นพี่เต้พี่เต้
พี่โกไปไหน
พี่โกพักแป๊บนึงค่ะ ต้องกลับน้ำเพ
เหนื่อยนะ
อืม
น้ำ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 
เออ
อืม เอา เอ็ดแนนไปไหนเนาะ
เป็นนาทีแล้วหลับหลับคาจานเลยเหรอ
<laughs>
<laughs> ว่าจะหมดก่อนเพื่อนหลับคาจานนะคะ
มาค่ะ
แอดมินน้อยแข่งเขา เอาแข่งแข่งเอาเอาเร็วเร็วเข้า ไปดูของพ่อฟื้นไปเหลือ เหลือเยอะไหม ไม่ไปดูของเขาเหรอ
เผ็ดไหมอันเนี้ย เผ็ดไหม
ก็คลิปนี้ก็จบลงแค่นี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามขอบคุณค่ะ
เอาเสร็จแล้วเหรอดูให้ป้าในบ้านเสร็จแล้วเหรอ